In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This what I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle.
อ่ะครับก็ต้องกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็สวัสดีก็อยู่กับผม Herrscher TV นะครับผม ก็สวัสดีก็อยู่กับการรีวิวใน EP ที่ 52 กันแล้วนะครับผมหลังจากที่ EP ที่แล้วได้รีวิว costume ท่านเสียนไปนะครับผมตอนนี้ก็มาต่อกับของดูดูกันนะครับผม ก็หลายๆคนน่าจะเห็นไปแล้วเป็น costume ที่ เหมือนเอลเลย นี่มาในร่าง S นะครับผม เอลไม่ใช่เหมือนละเอลเอลเลยฮะเอลเลยเอลจ๋าเลยมีหูด้วย <laughs> ใช่เลยฮะ ใช่เลย คิดไม่ดีใช่ไหม ผมก็เหมือนกัน <laughs> โอ้ยตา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 ย แล้วสีก็ ไม่รู้ดิสับผมเฉยๆอะ เฉยๆถึงไม่สวยเลยไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบสีโทนนี้เท่าไหร่นะ ถึงสีเนี่ยไล่สีตรงนี้สวยก็เถอะแต่แถวนี้เริ่มไม่ละลายลวดลายดีอะไรดีครับผม นะเสียดายสีอย่างเดียว โอ้โห นี่ถ้าปล่อยผมนี่ได้แจ่มอยู่นะ เสียดายผูกผมโอ้เศร้าแป๊บจังหวะนี้ไม่เป็นไร ส่วนวิธีการหานะครับผมก็ง่ายๆครับผมก็แค่คุณไปละลาย <laughs> ไปละลายเพชรนี่ไงละลายเพชร 30,000 เพชรเพื่อ costume นะครับผมสำหรับใครที่ดองเพชรไว้ว่าจะเปิดตัวในตู้แถบนี้ก็อาจจะคุ้มนะครับผม นะคุ้มเลยแหละเป็น costume ฟรีธีมอารมณ์มากิจกรรมมาในแนวเดียวกับของเล่มั้งครับน่าจะประมาณนี้นะ นี่ 30,000 เพชร <laughs> ถ้าอยากได้นะครับผม 30,000 เพชรฟังไม่ผิด 30,000 เพชรนะ ประมาณนี้ อ่ะไปแล้วก็เราไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่าความสวยความงามจะมีอะไรกันบ้าง ไป ดูซิจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไหมชุดไม่ฟรีมันเอฟเฟกต์มันต้องเปลี่ยนแล้วจังหวะนี้ถ้าไม่เปลี่ยนนี่โหเลยนะ
この戦闘は勝たなければいけません。
เปลี่ยนโอเคอู้สีสวยอู้สีเอฟเฟกต์สวย อู้สีสวยมาก อู้ อู้ สีเอฟเฟกต์สวยมาก อู้สีเอฟเฟกต์สวยมาก
ついてきてください。
กล้าพูดเลยว่าสีเอฟเฟกต์สวยมาก
全力を出します。栄光よ、
นี่โอ้โห
私と共にあれ。
เปลี่ยนหมดเลยส่งไปของดีของไม่ฟรีนี่โอ้โหสี
まだまだです。
อู้สียังสด ดูอู้สีสวย โอเคเปลี่ยนใจละสีสวยฮะสวยเขาตัวนี้สวย <laughs> อู้สีสวยมากอู้ อู้สี อู้ อู้อู้อู้ อู้ ดูดิ อู้สียังสดเลย โอ้โห โอ้ โอ้สีสวยมาก โอ้สีสวยมาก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 กล้าพูดเลยว่าสีสวยมาก
崩壊を一掃することは
อุ้ยถ้าเปลี่ยนหอกให้เป็นสีเหมือนกันนะโอ้ได้เลยเสียดายหอกเป็นสีฟ้าอยู่
バルキリーの責務です。
ไอ้ โอ้ สมกับมาในแนวของยุโรป แจ่ม โอเคสวย <laughs> เปลี่ยนใจแบบสวยครับผมนะสวย เอฟเฟกต์ชอบที่เอฟเฟกต์เนี่ยโอ้เอฟเฟกต์สียังจัดเลย มันจ้าซะเหลือเกิน โอ้โห นี่ นี่ นี่โอ้ ชุด โอ้ยตายตายโอ้โห โอ้โห โอ้โห ชอบสีเอฟเฟกต์เนี่ยดูดิ โอ้เสียงสวยเลยอู้ คอยดูนะ อู้ สีสวยมาก เอฟเฟกต์สวยเอฟเฟกต์สวย อู้ อิจฉาพวกมีเพชร นี่ นี่ เอ๊ะแต่ว่าเหมือน costume นี่มันจะ bug นะไหมกดบางทีมันไม่ขึ้นนี่ ปึ๊บ นี่ขึ้นกดขึ้นขึ้นไม่ bug ไม่ bug ขึ้นละ โทษครับผม กดปุ่มหลบมากไปหน่อยต้องกดตรงนี้สินะ ปิงปิง โอ้ยเอฟเฟกต์ยังสวยเลย
こちらです。
โอ้ โห
ついてきてください。
ดูดิ โอ้โห กดมองจากตรงนี้โอ้โห นี่ โอ้เปลี่ยนใจแล้วเป็นชุดที่สวยมาก
こちらです。
<laughs>
任務クリア。
โอ้ยมีโอ้ stand
次の場所に行きますよ。
เปลี่ยน stand เปลี่ยน โอ้โห อ่ะโอเคครับก็สำหรับชุดดูรันนะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวชุดดูรันนะก็เป็น costume หนึ่งที่เอฟเฟกต์โคตรสวยเลยนะสำหรับใครที่อยากเชยชมเอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้ก็ 30,000 เพชรรอคุณอยู่ครับผมนะก็ตีเป็นเงินก็หลายพันอยู่อะ <laughs> เฮ้ยเกือบหมื่นไหมวะ เติมที 6,000 6,000 โอ้เป็นหมื่นอยู่นะ เป็นหมื่นอยู่ถ้าตีเป็นเงินถ้าเติมแบบไม่มีโปรโมชั่นนะ <laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่เจ็บอยู่อะบอกเลยเจ็บอยู่อะโคตรแพงชุดนี้ แพงมาก แต่เอฟเฟกต์ก็สวยมาก ทำเป็นเล่นไปนะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับผม ก็สำหรับวันนี้สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรานะครับผมก็ฝากสนับสนุนผ่าน True Wallet ตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายและเจอกัน
It is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, yeah, take me to the, take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the jungle, jungle.